สวัสดีนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้ เมตตานะคะ วันนี้ป้อนผลไม้ให้กับน้อง พรรณรายกับแม่ไข่มุกนะคะ ก็มีอาหารนะคะ มีอาหารที่คุณแม่นะคะ คะแนนที่คุณแม่มอบให้นะคะ ก็จะเอามาให้แม่ไข่มุกนะคะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ คุณแม่จ๋า ได้ยายยกให้จ้ะ ได้ยายยกให้จ้ะลูกจ๋าสวัสดีจ้าก่อนเลยจ้าสวย จ้าสวย ขอบพระคุณคุณแม่นะคะวรารักษ์นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ ต้องนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ก้อยนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์มุกนะคะ ที่ท่านได้มาเมตตานะคะป้อนผลไม้ให้กับน้องนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายคลิปให้คุณแม่ดูนะคะ ผลไม้สองตะเข่งเลยค่ะ คุณแม่จ๋า แม่ไข่มุกก็มาจากที่ทำงานนะคะ คุณแม่จ๋า มาจากที่ วอร์มนะคะ ก็มีผลไม้สองตะเข่งค่ะ คุณแม่จ๋า นะก็มีผลไม้น่าอร่อยน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ป้า มีผลไม้อร่อยอร่อยมาให้แม่ไข่มุกกินนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ คุณแม่ท่านมีคะแนนนะคะ มอบให้กับ น้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกนะคะ อร่อยไหมคะแม่ไข่มุกค่ะ ถ่ายคลิปให้ดูค่ะ คุณแม่จ้า อร่อยไหมคะ อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็มีสองกระมังค่ะในกระมังนี้ก็จะยกให้อีกนะคะคุณแม่จ้า ใส่ซาเล้งลากไปค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่รถลากค่ะ คุณแม่จ้า เอาดึงสู้สู้สู้ยายสู้สู้ ยายอ่ะยายสู้สู้อ่ะยายสู้สู้ ยายสู้สู้ค่ะ เออ สองเข่งเลยค่ะ คุณแม่จ๋าที่เอามาให้แม่ไข่มุกนะคะ ที่ผลไม้ที่คุณแม่นะคะ เมตตานะคะ ก็จะถ่ายคลิปนะคะ ให้คุณแม่ดูนะคะ ขอบคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ก้อยนะคะ ขอบคุณแม่ต้อมนะคะ โอ้แม่ต้องนะคะ ขอบพระคุณแม่ต้อง ขอบพระคุณอาจารย์มุกนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านได้มาเมตตานะคะ สมทบทุนคะแนนสร้างบ้านให้กับ น้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกนะคะ ได้หลบแดดหลบฝนนะคะ คุณแม่จ๋า ยายก็ดีใจมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่นี่ก็แฉะนะคะ คุณแม่จ๋าฝนตกก็แฉะนะคะ แฉะมากๆเลยค่ะ อร่อยไหมคะ แม่ไข่มุกอร่อยไหมจ๊ะ ผลไม้สองตะเข่ง กินทันไหมลูกกินทันไหมกินไปเลยนะคะแม่ไข่มุกจ้า กินไปเรื่อยนะคะ ยายก็ใส่เข่งมาให้นะคะคุณแม่จ้า แม่ไข่มุกก็นะกินเรียบร้อยนะคะกินช้าค่ะนิสัยดีค่ะคุณแม่จ้าไม่วู่วามนะคะคุณแม่จ้าไม่บุ่มบามนะคะค่อยๆกินค่อยๆเก็บนะคะคุณแม่จ้า ไม่เหมือนน้องพรรณรายน้องพรรณรายจะกินไวนะคะคุณแม่จ้า กินไวมากๆเลยค่ะคุณแม่จ้า แม่ไข่มุกก็จะค่อยๆกินค่ะ กินไปเรื่อยจ้าแม่ไข่มุกจ้า อร่อยไหมคะคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะท่านมาช่วยนะคะ ทำบ้านให้เราแม่ไข่มุกจ๋า ก็มีคุณแม่นะคะมีคุณแม่วรารักษ์นะคะก็มีคุณแม่ต้องนะคะ ก็มีคุณแม่ก้อยนะมีอาจารย์มุกนะคะหลายๆท่านนะคะ รวมหลายๆท่านเลยนะคะ วันนี้ท่านได้มานะคะเมตตานะคะ ให้น้องได้มีบ้านอยู่นะคะคุณแม่จ๋า อร่อยมากๆเลยค่ะ ยายก็ใส่รถนะคะเข็นมา เหนื่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า เหนื่อยพ่อนะคะอดทนเพื่อน้องนะคะ เพื่อให้น้องมีบ้านอยู่ค่ะคุณแม่จ๋า อร่อยไหมคะคนสวย สาวลูกหนึ่งอร่อยไหมจ๊ะกินซะตัวกลมเลยเนาะ กินจนปากมันเลยปากเคลือบเลยเนาะแม่ไข่มุกจ๋า ก็มีนะคะมีอ้อยนะคะมีอ้อยก็มี สับปะรดนะคะ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บมากๆเลยค่ะ อร่อยไหมจ้า อร่อยไหมคะ โอ้ยกินชั่วโมงหนึ่งก็ไม่หมดหรอกค่ะคุณแม่จ้าก็กินช้านะคะกินช้ากินเรียบร้อยนะคะค่อยๆกินนะคะคุณแม่จ้า ค่อยๆกินนะคะ กินช้ามากเลยค่ะคุณแม่จ้า สองตะเข่งนี่ก็จะเป็นชั่วโมงก็จะกินไม่หมดนะคะแม่ไข่มุกจะค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวค่ะคุณแม่จ้า กินไปเรื่อยๆค่ะ อร่อยไหมคะ โอ้โห ตอนไหนจะกินหมดสักทีจ้ะที่รัก ฮะ ที่รักจะกินหมดสักทีเหรอคะที่รักจ๋า ฮะที่รักจ๋า ที่รักกินไม่หมดสักทีหรอกที่รักจ๋าฮะ นี่ไงสับปะรดกิน เต็มตะเข่งเลยอ่ะกิน มีกล้วยด้วยลูกมีกล้วยด้วยอ่ะ มีกล้วยด้วยอ่ะกินลูกกินอ่ะค่อยๆกิน กินไปเรื่อยอ่ะกินเร็ว เออหยิบเอาลูกสุกๆอ่ะหยิบเอาเออ อร่อยไหมคะ โอ้โห น่าอร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หยิบไม่ได้ใช่ไหมหยิบไม่ได้ใช่ไหมโอ้ เออโหน่ารักมากเลยค่ะคุณแม่จ๋า น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับแม่ไข่มุกด้วยค่ะ คุณแม่ท่านใดนะคะ อยากสนับสนุนนะคะ ช่วยนะคะ คุณแม่จ๋า ทำบ้านให้น้องพรรณรายนะคะ ก็แวะบ้านน้องพรรณรายได้นะคะ ช่องน้องพังพรรณรายนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ฝากน้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องพังพรรณรายของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณท่านทุกท่านเลยนะคะ ที่มาเมตตานะคะ ให้น้องได้มีบ้านอยู่นะคะ คุณแม่จ๋า โอ้ยชั่วโมงหนึ่งก็จะกินไม่หมดเลยนะคะ กินช้ามากแค่เนาะคนสวย กินเรียบร้อยนะคะ กินค่อยๆกินนะคะ ค่อยๆกินค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ คุณแม่จ๋า ไม่รีบนะคะ แม่ไข่มุกไม่รีบนะคะ อิ่มเลยนะคะ วันนี้อิ่มแต้เลยนะคะ นอนหลับฝันดีเด้อ แม่ไข่มุกค่ะ ได้กินนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ อืม <laughs> เอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ รีบกินลูกรีบกินค่ำแล้วจะได้เข้าที่นอนค่ะ อิ่มแล้วจะได้พักผ่อน น้องก็ไปแม่อะไรไม่ใช่ขมูลบ่ทางนู้น ที่แม่ไข่มุกอยู่ก็จะ ชื่นอยู่เหมือนกันนะคะแฉะเหมือนกันค่ะคุณแม่จ๋า ฝนตกมาก็จะแฉะเหมือนกันนะคะแฉะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่แห้งนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดติดตามนะคะ น้องพังพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้กับ น้องด้วยนะคะ ฝากน้องด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าน้องก็หาคะแนนสร้างบ้านนะคะ คุณแม่ท่านใดค่ะผ่านไปผ่านมาค่ะ มาพบมาเห็นก็แวะได้นะคะ คุณแม่จ๋าแวะช่วยทำบ้านให้น้องด้วยนะคะ ให้น้องมีที่ได้หลบแดดหลบฝนด้วยนะคะ น้องก็มีอายุ3 ปีค่ะ คุณแม่จ๋าได้3 ขวบแล้วค่ะ คุณแม่จ๋าน้องยังตัวเด็กอยู่นะคะ คุณแม่จ๋าให้น้องได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าฝากน้องด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า คลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณแม่จ๋าวันหน้าก็ติดตามนะคะ แม่ไข่มุก น้องช่องน้องพรรณรายได้นะคะ คุณแม่จ๋า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย